สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้ววันศุกร์สุดสัปดาห์พี่น้องมื้อนี้ ฝนอยู่ประเทศเยอรมันตกเบิดมื้อเบิดคืนเอาโลดพี่น้องข่อยละงึดหลาย เป็นหยังคือบ่ไปตกอยู่บ้านเฮาอั่น ตกห้ำข้าว อยู่ทุ่งนาให้พี่ให้น้องอยู่บ้านเฮาเนาะจ้า มื้อนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์พี่น้องมื้อนี้อั่นเบิ่งแหน่หน้ากากข่อย หน้ากากกับสีเสื้อเข้ากัน ฝุ่นเด้บ่เข้าก็ว่าเจ้าของเข้า มื้อนี้เฮาสิมาแกะหมูกันพี่น้อง แกะหมู อาทิตย์นี้คือเบาๆอาทิตย์หนึ่งแล้วเด้นี่พี่น้องบ่ได้แกะ บ่มีน้ำหนักเลย ได้พอค่าขนมเส้นบ่บูจ้า เว้าแล้วก็บ่รออิหยังล่ะพี่น้องหากุญแจแกะหมูทันทีจ้า มาเด้อจ้ามาเด้อจ้าขยับเข้ามาผู้ใดสิมาแกะหมูกับลิน อันนี้ หมูนี่มันเป็นหมูติ๊บเด้อจ้าพี่น้อง อั่นลูกค้าเพิ่นเพิ่นสิหยอดเงินใส่หมูให้เราเวลาเพิ่นนั่นนวดเสร็จแล้วแหมจ้า บางคนเพิ่นก็สิเอาเหรียญใส่ บางคนเพิ่นก็เอาใบใส่ บางคนมีน้อยก็ หยอดเหรียญเนาะจ้า บางคนเพิ่นก็เอาเหรียญ ห้ายูโรเพิ่นก็หยอดเหรียญเบิดจั่งซี้นะ บางคนเพิ่นก็นี่ล่ะก็หยอดใบแล้วก็หยอด ใบสิบแหน่ใบห้าแหน่เนาะจ้าเนาะ สำหรับลินเอง แต่งงานกับอั่นสามีฝรั่งนี่ ได้ฝรั่งก็ตามเถาะพี่น้องเฮ็ดงาน เฮ็ดงานคือเก่าจ้า คันเรานิ่งเฉยนิ่งดูดายโดยการที่บ่เฮ็ดการเฮ็ดงานก็บ่แม่นเนาะจ้าเนาะเสียดาย เสียดายเวลาพี่น้องเสียดายที่เรามาอยู่เมืองนอก แล้วเราบ่เฮ็ดงานแหมจ้า อันนี้บ่ได้พาดพิงถึงผู้ใดเด้อจ้า อันนี้ อันนี้ตัวลินเองลินเว้า ตัวเจ้าของให้พี่ให้น้องฟัง เนาะจ้าเนาะ สำหรับลินเองก็จะ ใช้ชีวิตก็ยังคืออยู่บ้านเราล่ะจ้าติดดินอยู่เฮ็ดงานหัวปักหัวปำแต่ละมื้อพี่น้อง เก็บอั่นเงินเศษซื้อ ของซื้อหยังอยู่คือเก่าล่ะจ้า บ่ได้อั่น perfect เลิศเลอ perfect ดอก พี่น้องเป็น บ้านบ้าน ติดดินติดดินจ้า บ่ได้ติดหรูปานใดพี่น้อง แต่บางส่วนติดหรูก็มี แต่ว่าถึงแม้สิติดหรูลินก็ยังคิดอยู่ว่าเจ้าของก็ยัง ก็ยังเป็นคนติดดินอยู่นะพี่น้อง แต่บางแต่บางสิ่งที่เราควรที่สิหรูได้เราก็หรูเนาะจ้าเนาะ บางสิ่งที่เรา ติดดินได้เราก็เราก็ต้องเฮ็ดตัวติดดินแหน่ตลอด หลายมันก็บ่ดีเนาะพี่น้องก็ติดดินแหน่ติดหรูแหน่จ้า การระบบการใช้เงินของลินก็จะแยกแยะพี่น้องส่วนเก็บส่วนกินแล้วก็ส่วนส่งไปเมืองไทยเนาะจ้าเนาะให้พี่ให้น้องเฮาให้พี่น้องของลินเองนี่ล่ะจ้า เวลาเฮามีเฮาก็ส่งให้เพิ่นแหน่เวลาเฮาบ่มีเฮาก็บ่ได้ส่งสำหรับอั่นเงินไว้ถ้าซื้อของเล่นซื้อเบ็ดเตล็ดซื้อหยังก็ลินก็เก็บเอาจั่งซี้ล่ะจ้าเก็บเอาอั่นเวลาทิปลูกค้าเพิ่นให้ข้อยก็เก็บเอาเก็บไว้ถ้าซื้อของที่เราอยากได้จั่งซี้แหมจ้าที่เราอยากได้หรือว่าที่เราอยากกินเนาะพี่น้องเว้าจั่งหนึ่งก็คือจั่งคนอั่นโอ๊ยแต่แม่นขี้ถี่มันก็แม่นอยู่จ้าเอานับ นับไปนับไปพี่น้องเดี๋ยวผลผลสรุปสิไปอยู่ท้ายคลิปเด้อจ้าโอเคจ้าอาทิตย์นี้ลินก็ได้ค่าขนมเส้นอยู่พี่น้องสรุปแล้วโอ้ยเว้าเป็นตาลิตนได้ค่าขนมเส้นกับค่าน้ำยาขนมเส้นพะนะพี่น้องบ่แม่นดอกจ้าช่องคนอีสานบ้านชัยภูมิเป็นคนขี้ถี่แหน่จักหน่อยประหยัดพร้อมแล้วก็ขี้ถี่พี่น้องถ้าเฮาบ่รู้จักคำว่าประหยัดแล้วก็บ่รู้จักคำว่าขี้ถี่มันก็มันก็บ่แม่นเนาะจ้าโอเคจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องบ่เว้าหยังหลายพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ารักษาสุขภาพร่ำๆรวยๆสุคนยอดซับตะไคร้ขึ้นเร็วๆทุกคนเด้อจ้าเด้อสำหรับมื้อนี้ลินสิปิดร้านแล้วจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ